วิธีบริหารจัดการกับความวิตกกังวลในตัวเอง พระเยซูคริสต์ พระองค์ไม่เคยบอกกับใครเลยหรือสอนว่า เมื่อเจ้าทั้งหลายวิตกกังวลเมื่อไหร่จงอธิษฐานกับเราและเราจะเสกให้ความวิตกกังวลนั้นหายไป เปล่าเลย เพราะความวิตกกังวลมันเป็นธรรมชาติที่มนุษย์ทุกคน มีกันทั้งนั้น ถ้าเราไม่มีเลย เราก็จะไม่ระแวดระวัง ไม่รู้จักเตรียมตัวไม่รู้จักวางแผนไม่รู้จักที่จะ คอยดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท แต่ถ้ามันมีมากเกินไปในระดับที่ทำให้เราทำอะไรไม่ถูก และทำให้การดำเนินชีวิตของแต่ละวันนั้นเริ่มไม่เป็นปกติ ดังนั้นความเป็นปกติสุข จึงถูกรบกวน พระเยซูคริสต์ได้ทรงตั้งคำถาม ในเรื่องนี้เอาไว้เพื่อเป็นคำเตือนสติ ให้เรารู้ว่าอะไรสำคัญกว่า อะไรมีค่ามากกว่า ดังที่เราได้เคยอ่านในพระธรรมมัทธิว พระธรรมมัทธิว บทที่หกข้อที่สิบห้า แทนที่พระองค์จะบอกว่าพระองค์จะเสก ให้ความวิตกกังวลมันหายไปจากใจเราถ้าเราอธิษฐานต่อพระองค์ ดังคำพูดที่ว่าโอมเพียงจะจงหายไป ความวิตกกังวลจงหายไปดังที่เราปรารถนา แต่พระองค์กลับ ท้าทายเรา โดยใช้คำพูดว่าเหตุนี้เพราะเหตุนี้เราบอกท่านทั้งหลายว่า อย่ากระวนกระวายถึงชีวิตของตนว่าจะเอาอะไรกินหรือจะเอาอะไรดื่ม และอย่ากระวนกระวายถึงร่างกายของตนว่าจะเอาอะไรนุ่งห่ม ชีวิตสำคัญยิ่งกว่าอาหารไม่ใช่หรือ และอาหารสำคัญยิ่งกว่าเครื่องนุ่งห่มไม่ใช่หรือ แสดงว่าพระเยซูคริสต์กำลังให้เรา เผชิญปัญหาความวิตกกังวลด้วยคำถามที่ว่าอะไรมันสำคัญกว่าอะไรมันมีค่ามากกว่าและโฟกัสกับสิ่งนั้นดีกว่าอีกสิ่งหนึ่งที่เราวิตกนั้นมันก็จะ จัดจืดจางดรอปหายไปได้ พระองค์บอกว่าความวิตกกังวลมันไม่ได้ต่ออายุชีวิตให้ยืนยาวได้สักหน่อย ดังนั้น เมื่อไรก็ตามที่เรามีความวิตกกังวล เราจึงมีทางออกตรงนี้ อย่างน้อยก็สามอย่างที่เราควรจะเตรียมตัวไว้ เป็นทางออกเพื่อแก้ไข จากพระคำของพระเจ้า คือหนึ่ง ให้เรารู้ตัว และยอมรับก่อนว่า การวิตกกังวลนั้น ที่มากเกินไปคือสิ่งที่ไม่พึงปรารถนา การมี awareness หรือว่าความรู้ตัว เป็นสิ่งที่จะทำให้เราได้รู้ว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นกับเราเราชักวน วนไปวนมาแล้วนี่คือวิตกกังวลกระวนกระวายแล้ว มีการยอมรับในตัวเองว่าโอเคไอ้นี่คือสิ่งที่ฉันไม่อยากจะให้มันอยู่ น่วงถ่วงชีวิตอยู่ได้ เสียเวลาเวลากับความคิดเสียพลังงาน มันสูญเสีย มันดึงชีวิตและเวลาของเราไปอย่างมากความสุขสันติสุขในจิตใจหายไป มันคือสิ่งที่ไม่พึงปรารถนา ถ้าเราคิดได้อย่างนี้ เราก็จะไม่ปล่อยให้หัวสมองมันว่างเปล่า ไม่ปล่อยให้จิตใจมันว่างเปล่าเพราะทำทำเช่นนั้นมันมาเท่ากับเป็นการปูปูพรมแดง พรมแดง เพื่อต้อนรับกับปัญหาต่างๆที่จะก้าวเข้ามาเกาะกินหัวใจได้ ปัญหาทางอารมณ์อื่นๆจะตามมา ความสับสนวุ่นวาย ความทุกข์ใจต่างๆฉะนั้นหนึ่งรู้ตัวยอมรับก่อนว่ามันคือสิ่งที่ไม่ปรารถนาอันที่สอง คบคิดให้แตก อย่างที่พระเยซูถามเราว่าอะไรสำคัญกว่าอะไรมีค่ามากกว่า ระหว่างชีวิตที่หาค่าไม่ได้ อย่างของเราหรือการที่เราจะไป ติดค้างความเคืองแค้น ตัดใจไม่ได้กับความโกรธที่ใครมาขับรถปาดหน้าเราหรือว่า กับปัญหาต่างๆในชีวิต ยังมีอะไรที่เป็นอนาคตอันสดใสและหน้าที่การงาน อยู่อีกมากที่เราจะต้อง รับผิดชอบ เราจะทำให้ตัวเองสูญ เสียไปง่ายๆสูญเสียชีวิตไป และทำให้ทิ้งปัญหาให้คนข้างหลัง ที่รักเราต้องระทมรับกรรม สิ่งเหล่านั้นหรือ อะไรสำคัญกว่า ถ้าชีวิตเรามีค่ามากกว่าใครจะทำอะไรเราปล่อยเขาไป เราจะรักษาชีวิตของเราไว้ เพื่อคนที่เรารักดีกว่า การตั้งคำถามว่า อะไรสำคัญกว่าและมีค่ามากกว่า จะทำให้เราทิ้งสามารถจะ let go หรือว่าปลดปล่อยได้ ภาษาอังกฤษมีคำหนึ่ง let go and let God คือสามารถที่จะตัดใจได้ แล้วก็ ยกปัญหานั้นให้กับพระเจ้า นั่นคือการตัดใจและทำใจได้ ถ้าเรารู้สึกว่า ปัญหาเหล่านั้นมันสำคัญเหลือเกินกับเรา แล้วเราไม่อยากเก็บเอาไว้ เราก็ขอยกทูลกลับ ผมขอแนะนำให้ท่านอธิษฐาน ขอยกปัญหานั้นให้กับพระองค์เถิด ให้พระองค์ดูแลแทน อย่ามาเก็บไว้ในใจเลย นั่นคือการทำใจให้ได้ เพราะเราก็รู้สึกว่ามันมีค่าแต่มันควรจะอยู่ในมือที่ โอเคมากกว่ามือที่มี พระหัตถ์ที่ทรงอิทธิฤทธิ์ที่จะเทคแคร์ดูแลเราได้ดีกว่า และอันที่สามที่อยากจะสนับสนุนให้ท่านมีก็คือความ ที่จะให้จิตใจของเรานั้น มีการ ยอมรับ ว่าเปิดพื้นที่ ให้ความคิดและจิตใจของเรานั้นมีพระเจ้าเข้าครอง อย่างแท้จริง เวลาที่เรามีความคิด แบ่งสรรปันส่วนว่านี่ส่วนหนึ่งฉันเป็นคริสเตียนอีกส่วนหนึ่งขอมีชีวิตส่วนตัวอีกส่วนหนึ่งนั้นยันอยากจะมีด้านมืดของฉันเองบ้าง นั่นเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้อง จงยอมยกพื้นที่ในหัวใจของท่าน ในความคิดของท่านให้กับพระเจ้าอย่างเต็มที่คำพูดที่ว่าขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ นะฮะหรือว่า ให้คิดถึง ทรงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนไม่ได้หมายความว่าแสวงหาแผ่นดินที่เป็นภูมิศาสตร์แต่หมายถึงการปกครองของพระเจ้าที่พระองค์จะเข้ามาครอบครอง อย่างเต็มที่อยู่ในหัวใจของเรา และ เราจะสามารถ มอบถวายปัญหาทุกอย่างที่เราวิตกกังวลไว้กับพระองค์เราจะสามารถตัดใจได้ และสามารถที่จะทำใจได้ก็เพราะว่าเรารู้ว่าอะไรสำคัญกว่า อะไรมีค่ามากกว่า แต่ท่านต้องรู้ตัวก่อนนะ ว่านั่นคือสิ่งที่ไม่ปรารถนาและไม่หวงเอาไว้ ยกปัญหานั้นให้กับพระองค์เถิด ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรให้ท่านได้บริหารจัดการความวิตกกังวลได้ดี โดยการพึ่งพาพระองค์ มอบทุกอย่างให้กับพระองค์อาเมน